อาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หนึ่งในนักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์เข้ารายงานต่อศาลทหารตามคำร้องที่พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องให้ควบคุมตัวเป็นผลัดที่สามกรณีฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยกำหนดการฝากขังในผลัดที่สองแม้ว่าจะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ด้วยเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดราชการทำไมต้องเลื่อนการรายงานตัวมาเป็นวันนี้ รองศาสตราจารย์วรเจตน์กล่าวว่าจะยังไม่ยื่นคำร้องคัดค้านการขอฝากขังเพราะคาดว่าจะได้รับการประกันตัวตามเงื่อนไขไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศและไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองส่วนการสั่งฟ้องจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะและกระบวนการสอบสวนก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับโดยหากครบ สี่สิบแปด วันการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จก็ต้องปล่อยตัวจากนั้นจะรอสำนวนการส่งฟ้องให้ศาลทหารพิจารณา ขณะเดียวกันในช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนเตรียมยื่นสำนวนฟ้องนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหลังครบกำหนดฝากขังทั้งสามผลัดในข้อหาฝ่าฝืนกฎอัยการศึกและยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.โดยไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งเรียกและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ